1 พฤศจิกายน วันองค์การบริหารส่วนจังหวัด เช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เวลา 7 นาฬิกา ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ถนนพหลโยธิน ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นำคณะผู้บริหารที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ข้าราชการและพนักงานร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันองค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2498 โดยมีฐานะเป็นนิติบุคคล แยกจากการบริหารราชการจังหวัด ในฐานะที่เป็นราชการส่วนภูมิภาค มีเจตนารมณ์เพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารการปกครองท้องถิ่นของตนเอง ต่อมาได้มีประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 218 ลงวันที่ 29 กันยายน 2515 กำหนดให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีฐานะเป็นหน่วยงานการปกครองท้องถิ่น มีหน้าที่ในการพัฒนาจังหวัดทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา สาธารณสุข การอาชีพ สาธารณูปโภคต่างๆ โดยให้มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บังคับบัญชา และในปีพุทธศักราช 2540 ได้มีการตราพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2540 โดยยกเลิกพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2498 และประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 93 ลงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2515 และให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2540 โดยกำหนดหลักการจัดระเบียบการปกครองท้องถิ่นขึ้นมาใหม่ ซึ่งกฎหมายดังกล่าวได้กำหนดให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจหน้าที่คัดเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อทำหน้าที่ฝ่ายบริหารแทนผู้ว่าราชการจังหวัด อันนับได้ว่าเป็นการแยกการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดออกจากการบริหารราชการของจังหวัดโดยอิสระเป็นครั้งแรก จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2546 ได้มีการปรับปรุงพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพิ่มเติมขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มีความเหมาะสมกับหลักการปกครองท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นโดยกำหนดให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงซึ่งสมาชิกสภาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำหน้าที่ฝ่ายบริหารแยกจากกันมาจนถึงปัจจุบัน สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย จึงได้พิจารณาเห็นความสำคัญ และได้มีมติกำหนดเห็นชอบให้วันที่ 1 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งตรงกับวันที่พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พุทธศักราช 2540 ได้มีผลบังคับเป็นกฎหมาย คือวันที่ 1 พฤศจิกายน 2540 เป็นต้นมา ทั้งนี้เพื่อเป็นการรำลึกถึงความร่วมมือร่วมใจของพี่น้ององค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ได้ร่วมกันผลักดันให้เกิดพระราชบัญญัติดังกล่าวขึ้น การจัดงานวันองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้ทราบถึงความเป็นมาของการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด และตระหนักถึงอำนาจหน้าที่ ภารกิจ ความรับผิดชอบที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะต้องดำเนินงาน เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น อีกทั้งได้มีการจัดให้มีพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีพระสงฆ์จำนวน 9 รูป และสามเณร 9 รูป มีพระครูโกศลวชิรกิจ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองกำแพงเพชร และเจ้าอาวาสวัดประดูลาย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์